คนอื่นเขาคิดว่าแพงราคาแค่นี้แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันเทียบคุณค่าไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ตามนิ้วมือเนี่ยมันงอไม่ได้ แต่ตอนนี้มันงอได้แล้ว
อืม ค่ะ
มัน
ปวดมากไหมคะ
ปวดมาก
พอมาทานตัวนี้ลงไปมันก็ลุกขึ้นง่ายนะ
ลุกได้เลย
จ้ะมันลุกได้เลยก็ว่ามันดีแล้วเนาะ
ป้าปวดหัวเข่าแล้วก็ปวดตามข้อปวดทุกข้อข้อไหล่ข้อศอก
ค่ะ
ข้อนิ้วขานี่จะบวมทั้งสองข้างเลย
ค่ะ
กินตอนแรกกล่องหนึ่ง ก็รู้สึกดีขึ้น
ดีขึ้นยังไงบ้างคะ
คือรู้สึกหายปวดแล้วก็ข้อ ปวดตามข้อนิ้วมันจะลดลง
อ๋อที่บวมบวมอะนะคะ
ที่บวมๆจะลดลงก็เลยซื้อ
ค่ะ
มาทานดูอีก
อ๋อตอนนี้ก็ยังทานอยู่ไหมคะ
อ๋อตอนนี้ หยุดทานแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้น
อ๋อเพราะว่าดีขึ้นอ๋อเดินได้ปกตินะคะ
เดินได้ปกติทำงานได้ปกติ
จ้ะ
แต่ก่อนต้องอุ้ม
อ๋อแล้ว
เข้าห้องน้ำประทับใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากๆเลยที่ทำให้ป้า อยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะอาหารเสริมตัวนี้
แล้วเห็นบอกว่าได้เอาดีบูนนี้ให้คุณยาย
ให้คุณยายอายุ91ปี
ค่ะ 91ปี
คือเป็นคุณแม่
ค่ะ
คือ แกอายุเยอะแล้วแกพยุงตัวไม่ได้เนาะ
อ๋อค่ะ
ต้องอุ้มเข้าห้องน้ำ ต้องอุพยุงให้ลุกขึ้น
อืม
พอดีพอให้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ยายเดินได้
อ๋อเดินได้เลยค่ะ
เดินได้แต่แกก็ค่อมนะปกติอยู่แล้ว
จ้า
แกเดินได้
ค่ะ
ว่าปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็
ค่ะ อือฮึ
งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืมนาน
10 กว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้โฮ ค่ะ
ก็ใช้แต่ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยา ฉีดยานี่ทุก2 อาทิตย์ค่ะ
ค่ะทุก 2 อาทิตย์ค่ะ
ทุก 2 อาทิตย์นะคะพอมารู้จักกับดีบูน ก็ รู้สึกว่าประทับใจนะคะเพราะว่าเริ่มทานได้ไป5 ซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจาก10 ซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่า <laughs> ตอน
ค่ะ
ก็อายุเท่านี้แล้วเนาะ64 ปีแล้ว
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจก็ประทับใจมากนะคะก็คือว่าเราสัมผัสมาเยอะทั้งฉีดยาทั้งกินยา
อือฮึ
ฉีดยาในเข็มละ 4,000 กว่าก็ฉีด
ค่ะ
แต่ไม่หายก็คือมาตัวนี้คนอื่นเขาคิดว่าแพงราคาแค่นี้แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันเทียบคุณค่าไม่ได้มันคุ้มจริงๆ
ค่ะ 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 อืม
ปวดเข่าค่ะ ปวดมันจะปวดมาเป็นระยะ แต่ช่วงตอนนั้นมันก็ปวดไม่ค่อยแรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอมานานๆเข้ามันก็เริ่มปวด มันก็เริ่มบวม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบทำยังไงดีเนาะ เขาก็แนะนำให้ไปผ่าก็ลูกชายก็บอกว่าไม่ผ่าแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ไปฉีดก็คิดดูก่อนเปิดคลิปเปิดไอ้นี้ดูก็เห็น
ค่ะ
สะดุดว่าตัวนี้ เขาท่าเนาะ ก็ลอ
อืมค่ะ
งฟังดู
ค่ะ
พอฟังเสร็จก็ จดเบอร์ไว้เลย
ค่ะ
จดเบอร์แล้วให้แฟนโทรไป
ค่ะ
ลองโทรหน่อยซิว่ามันจะดีเหรอ
ค่ะ
ก็เห็น กี่กล่องกี่กล่องมาก็ไม่เห็นจะดีก็ลองดูเราถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
อืม อ๋อค่ะจากที่ปวดมากๆค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็มันก็ไม่ค่อยปวดแล้ว
อืมไม่ค่อยปวดแล้ว
มันไม่ปวดแรงเหมือนตอนนั้นแต่มันยังเสียวๆอยู่
ค่ะ ค่ะ
มันยัง เจ็บปี๊ดปี๊ดขึ้นมานิดๆหน่อยๆมันไม่ทรมานเหมือนตอนนั้นอะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ตอนนั้นโอ้โหสุดยอดเลย
อืมค่ะตอนนั้นทรมานมากเนาะตอนนี้ก็หายปวดแล้ว
ใช่ ใช่ประทับใจที่ว่า
ค่ะ
มันแบบ เขาดีจริงๆค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่กินแล้วก็อยากให้เขาหายเนาะเขาจะได้ไม่ต้องทรมานเหมือนเราที่เคยปวดมาแล้วอะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ดีอะ
ค่ะ
เหมือนกับเราอะ ได้ เข่าได้ขาเราคืนมา
ไม่ได้มันจุกเสียบที่เนี่ย ตรงสะโพก
ค่ะ แล้วเลยเห็นบอกว่าคือชาจนเท้าแบบว่ากระดิกไม่ได้เลยใช่ไหม
บาง ใช่ค่ะ จนเท้ากระดิกไม่ได้ลูกชายซื้ออเลอไทด์กับดีบูนมาให้กิน
ว่า จ้ะ ทานไปกี่กล่องคะคุณป้าถึงรู้สึกว่ามันดีขึ้น
ก็ประมาณยางละ1 กล่อง
อย่างละหนึ่งกล่องอืม
จ้ะอาการก็ดีขึ้นกระดิกนิ้วได้
ก็ทานไปอย่างละหนึ่งกล่องเนาะ
จ้ะยางละ 1 กล่อง
อาการก็เริ่มดีขึ้นคือหายชา
เริ่มดีขึ้น จะหายชาเดินได้ปกติแล้วก็นั่งทำงานทำการได้
ปกติ ค่ะเห็นบอกว่าขาตอนนั้นขาลีบด้วยใช่ไหมคะ
ขาลี บข้างหนึ่งประทับใจที่ได้รับประทานแล้ว อาการปวดแล้วก็ชาดีขึ้น
ค่ะ
นอนก็หลับสบาย
อ๋อหลับสบายทำงานได้ตามปกติเนาะ
จ้ะ ทำงานได้ตามปกติ
ค่ะ
จากที่เคยคิดว่าตัวเอง จะพึ่งแต่คนอื่นเขาอะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องพึ่งแล้วเข้าห้องน้ำอะไรก็ช่วยตัวเองได้ตลอด
อือฮึ อ๋อ
มันหนักมากคือหัวเข่า
อ๋อหัวเข่าเนาะค่ะ
ตรง แขนศอกนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันไม่บวม
ค่ะ ค่ะ
หัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะเป็นมากี่ปีแล้วคะ
รู้สึกจะ3 ปี
เป็นมา3 ปีเนาะใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะแล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ครับ ทรมานมาก ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ยังเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่3
ค่ะ
ซองที่4เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่3
มันรู้
ซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงแล้วคุ้มค่ากับที่เราซื้อมาไหมคะ
ใช่ คุ้มมาก
คุ้มมาก
สุดคุ้ม
โอ้สุดคุ้มเลยนะคะวันนี้ค่ะ
ครับถ้าผมเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆ